บ้าน วุธ อัษฎาวุธ อยู่กินนาน ยี่สิบเจ็ด ปีมีลูกถูกว่าไม่คู่ควรกับพระเอก เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันดีสำหรับ วุธ อัษฎาวุธ เหลืองสุนทร อดีตพระเอกหนุ่ม มีชื่อเสียงเป็นที่จดจำมาจากละครเรื่อง โก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะ ปัจจุบันได้ผันตัวเองไปอยู่เบื้องหลัง ปัจจุบัน วุธ อัษฎาวุธ ได้แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการ ผาณิต เจียรวิบูลยานนท์ จนมีลูกสาวด้วยกันหนึ่งคนได้แก่น้องสิงห์ มาเป็นโซ่ทองคล้องใจให้กับคุณพ่อและคุณแม่ ผันตัวมาทำงานเบื้องหลังพักใหญ่แล้ว สำหรับอดีตพระเอกชื่อดัง วุธ อัษฎาวุธ ล่าสุดได้มาเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์ ถามว่าคบกับภรรยามา ยี่สิบเจ็ด ปี วุธ อัษฎาวุธ ได้ตอบว่า ยี่สิบเจ็ด ปีครับ เท่ากับตอนเข้าวงการ ตอนนั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เป็นปีแรกที่เข้าจุฬา เราไปเจอกันในจามจุรีดอกจิ๋ว ก็คือวันแรกที่เข้ามาเป็นนักศึกษาใหม่แล้วเห็นเขาคนน่ารัก ถูกชะตาตั้งแต่แรกเจอ ก็กว่าจะมาทำความรู้จักกันในฐานะแฟนก็สักพักใหญ่ครับ นั่นสิ คือเราไม่ได้เข้าไปเพื่อจะมองคนนี้ แต่มันเป็นเหมือนจังหวะชีวิตมากกว่า ในภาพความทรงจำ เขาเหมือนมีแสง มีผมยาวหยิกๆ เห็นแล้วสะดุดตาเรา ตอนนั้นแจ้งเกิดในวงการแล้ว วุธ อัษฎาวุธ ได้ตอบว่า ตอนนั้นเป็นหนุ่มแพรวแล้ว ก็มีชื่อเสียงประมาณหนึ่งครับ ก็ได้ทำความรู้จักกับเขา แต่เราจะเข้าไปแบบเนียนๆไม่ได้เข้าไปแบบว่าจีบ ตอนนั้นเขาไม่รู้หรอกครับว่าผมกำลังจีบ คือเหมือนละครมาก แฟนผมเขาเป็นคนขี้เกรงใจ เราก็จะดุเขาบ่อยในเรื่องนี้จะคอยปกป้องเขาในเรื่องนี้ ถามว่าเริ่มมีสัญญาณอะไรบ่งบอกเขาว่าเราจีบนะ วุธ อัษฎาวุธ ได้ตอบว่าเรามีเรื่องที่ต้องคุยกับเขาบ่อยมาก เพราะตอนนั้นผมเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยไม่ค่อยได้เข้าห้องเรียนและทำกิจกรรม ผมจะคอยตามงานจากเขา ก็คือได้เขาเป็นคนคอยช่วยเหลือในเรื่องของการเรียน เหมือนมีเรื่องอะไรให้ได้ใกล้ชิดกัน นานไหมถึงได้เป็นแฟนกัน วุธ อัษฎาวุธ ได้ตอบว่า คุยประมาณ สามถึงสี่ ปีครับ คือเราไม่ได้ตกลงเป็นแฟน แต่เหมือนรู้ตัวเองเป็นคนพิเศษนะครับ เป็นคนเดียวเลย ตอนนั้นเราก็รู้กันแล้วแหละว่าคือแฟนกัน เพราะต่างคนต่างคอยช่วยเหลือดูแลกันตลอด แล้วมีคนอื่นด้วยไหมที่เข้าสายตาเรา วุธ อัษฎาวุธ ได้ตอบว่า สำหรับผมเขาคือคนที่ใช่ที่สุด อยู่ด้วยแล้วสบายใจ สามารถที่จะคุยกับเขาได้ทุกเรื่อง ระหว่างนั้นเขามีคนเข้ามาระหว่างทางไหม วุธ อัษฎาวุธได้ตอบว่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนนั้นเราทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย แต่ก็มีรู้สึกบ้างว่าคนนั้นเข้ามาจีบคนนี้หรือเปล่าแต่เราไม่ได้ไปกันท่าอะไร เพราะว่าเราอยู่กับเขาตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวไม่ได้ติดกัน แต่เราโทรหากัน พอเรียนจบแล้วเราทำงานด้วยกัน ก็เหมือนต้องไปไหนมาไหนด้วยกัน คือเรียนจบแล้วนอกเหนือจากเพื่อนแล้วทำงานด้วยกันแล้วเราเป็นแฟนกันดีกว่า วุธ อัษฎาวุธได้ตอบว่า หลังจากเรียนจบ ผานิชเขาไปเรียนต่อที่ซานฟรานซิสโกสหรัฐอเมริกาประมาณ สอง ปี ต่างคนต่างทำงานทำหน้าที่ของตัวเอง พอเขาเรียนจบกลับมาก็ไปช่วยธุรกิจที่บ้านเขาที่จังหวัดจันทบุรี จังหวะว่าผู้จัดการส่วนตัวคนเก่าเราไม่ได้ทำงานกับเขาแล้ว ก็เลยชวนเขามาเป็นผู้จัดการส่วนตัวช่วยดูแลงานให้กับเรา เพราะเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ช่วยเราได้ทุกอย่าง ปรึกษาเราได้ทุกอย่าง ถามว่าทำไมถึงไม่บอกใครว่าเป็นแฟนกัน วุธ อัษฎาวุธได้ตอบว่าไม่ได้ปิดนะ เพียงแค่ไม่มีคนถาม และอีกอย่างเป็นสิ่งที่เขาขอไว้ด้วยว่าไม่ต้องบอกสถานะของเราดีกว่า เพราะไม่อยากให้คนอื่นต้องมาคอยเอาใจหรือต้องมาเกรงใจ เพราะเขาเป็นแฟนผม คือเราคิดเหมือนกันตรงที่ทำงานไม่ต้องการอภิสิทธิ์อะไรทั้งสิ้น แล้วพี่เขาน้อยใจไหม วุธ อัษฎาวุธได้ตอบว่า เขาไม่ได้น้อยใจอะไรนะครับ เวลาทำงานก็ทำงาน เวลาอยู่ด้วยกันก็คือเราเป็นแฟน เราไม่ต้องโชว์อะไร มีหวานด้วยกันในมุมส่วนตัวของเรา ถามต่ออีกว่า หลายคนรู้ไหมว่าเราเป็นแฟนกัน วุธ อัษฎาวุธได้ตอบว่า คือในกองถ่ายเขารู้นะ อย่างนักข่าวเอง หลายคนก็รู้นะ แต่เขารู้สึกว่าไม่เป็นไร ไม่จำเป็นต้องมาออกข่าวให้ประชาชนเขารู้ ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องอวด ต้องถามเขา เขาไม่ได้มาตีข่าวอะไรมากเท่าไหร่ เขาก็เคารพเราเช่นกัน เขามาว่าแฟนไม่สวย วุธ อัษฎาวุธได้ตอบว่า เรื่องความสวยผมมองว่าเขาคือคนที่ใช่ที่สุดมากกว่า ผมจึงมองข้ามสิ่งเหล่านั้นไป มีแฟนไม่ได้มีไว้อวด สุดท้ายเราอยู่ด้วยกันสองคน มันคือความรู้สึกใช่สุดสำหรับผมครับ เขาสวยที่สุดสำหรับผมจริงๆ เวลามีคนมาพูดอย่างนี้แฟนของเรารู้สึกยังไง เขาก็รู้สึกนิดนึงเนอะ เขาก็ถามเรา เราก็บอกว่าจะเอาคนนอกมาเป็นบรรทัดฐานเหรอ เราก็บอกว่าเราไม่ได้รู้สึกเหมือนที่คนนอกพูด เพราะฉะนั้นเขาจะไปเอาเรื่องนั้นมาเป็นสิ่งที่ทำให้เดินต่อไปไม่ได้กับเรา หรือจะเอาความรู้สึกเราที่เราจับคู่ไปกับเขา อะไรสำคัญกว่ากัน เราไม่เคยพูดว่าเขาไม่สวย สำหรับเราเขาสวยที่สุด ถามต่ออีกว่าลูกสาวอายุเท่าไรแล้ว วุธ อัษฎาวุธได้ตอบว่า น้องสิงห์อายุเก้าขวบครับ เขาเกิดเดือนสิงหาคมเลยตั้งชื่อนี้ ตอนแรกไม่รู้ว่าจะได้ลูกชายหรือลูกสาวเลยตั้งชื่อกันไว้ก่อน ผมจะสอนเรื่องความรับผิดชอบเขาเป็นหลัก ให้เขารู้หน้าที่ของตัวเอง และสอนให้เขารู้จักค่าของเงิน สอนให้เขาออมเงินเป็นครับ